สามเหตุผลที่คนยี้ขายตรง คุณเคยโดนสามสิ่งนี้ถึงทำให้ยี้ขายตรงใช่หรือไม่ หนึ่ง โดนบังคับ ไม่ว่าจะถูกบังคับให้ซื้อสินค้าทั้งที่คุณไม่อยากได้ หรือถูกบังคับให้สมัครสมาชิกทั้งที่คุณไม่เคยอยากทำธุรกิจเลย สอง โดนหลอก ไม่ว่าจะถูกหลอกให้ไปประชุม ฟังคนมาชักชวนให้ร่วมทำธุรกิจด้วย หรือถูกหลอกให้นำเงินมาลงทุน อ้างว่าจะได้เงินกลับคืนมาเป็นแสนเป็นล้าน ทำให้คุณรวยรวยรวย โดยไม่ต้องออกแรง หรือสาม โดนเอาเปรียบ คุณรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบใช่หรือไม่ เมื่อคุณทำงานงกงกขายสินค้าแทบตาย แต่คนที่ได้กลับกลายเป็น upline ที่แนะนำคุณมา ถ้าคุณมีประสบการณ์เลวร้ายแบบนี้ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เพราะคุณโชคร้ายที่ไปพบกับธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจเครือข่ายที่ทำผิดวิธี ถ้าคุณอยากพ้นจากเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ